สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับครูอาร์ตเพจ Cyber Design Premiere Pro The Series ในวันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการทำซับไตเติลในวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถนำไปประกอบชิ้นงานวิดีโอต่างๆ อย่างงานโฆษณา งานเพลงต่างๆ หรือแม้แต่ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งวิธีการก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ให้เราสร้าง Sequence Project Premiere Pro ให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาที่แถบเก็บไฟล์โปรเจกต์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ คลิกขวาหนึ่งที มาที่ New Item ครับ แล้วก็มาตรงคำว่า Caption ตรงนี้ อ่ะ มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรง Standard เนี่ย ก็ให้เราปรับเป็น Open Caption นะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอันอื่นอยู่นะครับ ก็เช็ค frame rate นะครับ แล้วก็ขนาดวิดีโอให้เรียบร้อย กดโอเคได้เลย อ่ะ ตรงแถบเก็บไฟล์โปรเจกต์เนี่ย มันก็จะมีคำว่า Open Caption ขึ้นมาตรงนี้ ให้เราคลิกลากครับ มาใส่ในไทม์ไลน์เลย อ่ะ ก็จะได้เป็นซับไตเติลสีดำๆแบบนี้ครับ เราก็สามารถลากตัวกล่องนะครับ เพื่อเพิ่มความยาวของซับไตเติลได้ แล้วตัวกล่องข้างในสีดำตรงนี้ ก็จะเป็นแต่ละประโยคของซับไตเติลนะครับ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ลากปรับได้เหมือนกัน ตัวค่า default เนี่ย ตัวอักษรมันก็ยังไม่สวยเลยนะครับ เป็นกล่องสีดำๆแบบนี้ เราจะมาแก้ด้วยการเข้าไปที่ setting นะครับ ตัว Open Caption ตรงนี้ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะมีตัวแถบ Caption โผล่ขึ้นมาด้านขวาตรงนี้ หรือถ้าใครเห็นมันเด้งออกมาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าต่างแยก เราก็สามารถคลิกที่หัวหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็ลากที่ที่จะวางได้เลย อ่ะ สมมุติเราอยากให้ไปอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ ก็ปล่อยครับ แคปชั่นก็จะล็อกเข้ามาอยู่ตรงนี้ละ เราสามารถเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลย อ่ะ ผมไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมตัวนี้เข้ามาหน่อยนะครับ จะได้เห็นชัดๆ ตัวแถบ Option ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับฟอนต์ของตัวอักษร อ่ะ ปรับ Face Type ได้ด้วยว่าจะเป็นตัวหนาตัวเอียงอะไรแบบนี้ ตัวไซส์นี่ก็จะเป็นขนาดนะครับ สามารถปรับเพิ่มลดได้เลย เอาสัก สี่สิบ แล้วกัน ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นตัวที่ปรับสีของฟอนต์ แล้วก็ตัวกล่องด้านหลังด้วย การจะเปลี่ยนสีนะครับ ให้เราคลิกตัวที่อยากจะเปลี่ยนก่อน อย่างเช่นจะเปลี่ยนสี background ก็คือไอตัวกล่องสีดำข้างหลังตรงนี้ เราก็จะคลิกลงไป แล้วถ้าเราอยากให้กล่องตัวนี้มันหายไปนะครับ แล้วก็ไปปรับ opacity ตรงนี้เป็นศูนย์ไปเลย background ก็จะหายไป แต่มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เรามาปรับตัวอื่นเพิ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นสีของเนื้อข้อความเลย อ่ะ คลิกลงไปแล้วก็ปรับ เอาเป็นสีดำแล้วกัน ส่วนเส้นขอบตัวนี้ เราก็สามารถปรับได้เหมือนกัน อ่ะ ปรับ opacity เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เห็นไหมครับ จะมีเส้นขอบโผล่ขึ้นมา สามารถปรับสีได้เหมือนกัน ถ้าไม่เอาก็ปรับเป็นศูนย์ไปเลย ปรับเป็นตัวหนาก็ได้นะครับ อ่ะ จะได้เห็นชัดหน่อย ถ้าไซส์เล็กไปก็เพิ่มได้เลย ตัวตำแหน่งเราก็ปรับได้นะครับ จะเป็นส่วนของค่า x ค่า y ตรงนี้ ก็เลื่อนปรับได้เลย อยากให้อยู่ตรงไหนก็ปรับได้เลย อ่ะ อันนี้ได้ประโยคหนึ่งแล้วนะครับ เราก็สามารถกดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้ เพื่อเพิ่มอีกประโยคหนึ่ง อ่ะ ก็จะมีกล่องเล็กๆนี้ขึ้นมา แล้วเราก็สามารถย้ายให้ประโยคเนี่ย มันอยู่ห่างกันได้ อ่ะ ปรับขนาดได้เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็อาจจะพิมพ์ไปว่า สวัสดีครับ อ่ะ จะเห็นว่ามันไม่อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย โปรแกรมมันก็จะค่อนข้างปรับลำบากนิดนึงนะ จะต้องมาปรับที่ค่า x ตรงนี้ อ่ะ อย่างมันอยู่ทางซ้ายไปนะครับ เราก็เพิ่มเลขสัก สี่สิบ อ่ะ ก็จะแมนนวลนิดนึงนะครับ ประโยคต่อไปก็วันนี้เราจะมาสอน ก็เขียนได้เลย เราก็สามารถยืดตัวแคปชั่นออกไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อ่ะเพิ่มประโยค แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ วิธีการทำซับไตเติลวิดีโอแบบง่ายๆ ในโปรแกรม Premiere Pro ซึ่งถ้าใครกำลังฝึกตัดต่อวิดีโอ หรือทำงานพวก Motion Graphic นะครับ ก็สามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ผมก็จะเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มาฝากกันเช่นเคยนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ เนื้อหาเกี่ยวกับกราฟิก ที่แชร์กันแบบไม่กักทุกสัปดาห์แบบนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสารพัดเทคนิคที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน โดยสามารถติดตามได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube ตามชื่อด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้อาร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ